สวัสดีครับตัวละครอริสออกมาเพื่ออะไรครับ ถามว่าตัวละครอริสออกมาเพื่ออะไรครับถ้าให้ผมวิเคราะห์นะผมก็ต้องบอกอันนี้ผมวิเคราะห์ตามมุมของผมนะตามมุมของผมย้ำนะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์ของผมเองผมไม่ได้ยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นจริงนะผมวิเคราะห์ว่าตัวละครอริสออกมาเนี่ยเพื่อจะเบี่ยงเบนความสนใจนะครับเพื่อจะยึดหน้าสื่อบางสื่อ ยึดหน้าสื่อบางสื่อเหตุผลเพราะอะไรป่ะเพราะเราก็ต้องเข้าใจอย่างนะครับว่าคดีนี้มันมีสื่อเนี่ยอยู่สองฝ่ายสื่อหนึ่งซึ่งจะตามคดีของน้องของน้องแตงโมนะครับอีกสื่อหนึ่งนะครับก็พยายามที่จะหาข้อมูลมาหักล้างกับทีมบ้านพระอาทิตย์เอาง่ายๆนะครับเอาง่ายๆสื่อหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งบ้านพระอาทิตย์เอาง่ายๆเพราะบ้านบ้านพระอาทิตย์เป็นสื่อบางสื่อเนี่ยก็ไม่ชอบบ้านพระอาทิตย์ก็พยายามหาข้อมูลมาหักล้างหาหลักฐานมาหักล้างแต่เป็นการนำเสนอข่าวเพราะจะหักล้างตรงๆก็ไม่ได้ถูกต้องไหมก็เลยต้องเป็นการเป็นการนำนำเสนอข่าวพอการนำเสนอข่าวตัวละครตัวนี้ก็จึงออกมาเราลองเราลองดูดีๆว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น หนึ่งตั้งแต่มีการส่งโทรศัพท์ไปหาบังแจ็ค นะครับตั้งแต่แม่ส่งโทรศัพท์ไปหาบังแจ็คก็มีการดิสเครดิตบังแจ็คทันทีเมื่อบังแจ็คเอาข้อมูลในโทรศัพท์ออกมาว่าเอ้ยไปกู้ข้อมูลมาได้แล้วมีอย่างงู้นมีข้อมูลแบบนั้นมีข้อมูลแบบนี้บังแจ็คก็เอามาเปิดนะครับเอามาเปิดในโลกโซเชียลก็มีการ มีการเขาเรียกดิสเครดิตบังแจ็คทันทีนะครับการดิสเครดิตบังแจ็คแล้วได้ผลมากที่สุดตอนนั้นก็คือเรื่องของผ้าลูกไม้ที่ส่งไปจากประเทศไทยแล้วไปให้บังแจ็คซึ่งเป็นผ้าที่ซื้อมาจากสำเพ็งนะครับมีโอ้โหบงไปมุมไม้ทำอย่างดีนะอ่าซื้อผ้ามานะครับมีรอยคราบเป็นสีแดงๆเป็นคราบเลือดนะครับมี มีใบไม้แกะออกมาเปิดออกมาส่งไปให้ที่นู่นและให้บังแจ็คส่งกลับมาพอบังแจ็คส่งกลับมาเนี่ยก็ส่งกลับมาให้กับ คุณหญิงหมอนะครับคุณหญิงหมอ แน่นอนครับส่งกลับมาก็ไปทำการตรวจสอบแน่นอนครับเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ผ้ามันไม่ใช่ผ้าจริง มันเป็นการดิสเครดิตไปไปส่งไปเพื่อดิสเครดิตบังแจ็คก็ทำให้หลายๆคนโอ้โหตอนนั้นบังแจ็คเป็นคนลวงโลกไปเลยบางคนไอ้นี่เลยมโนเลยทุกอย่างเลยอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นบังแจ็คเนี่ยเอาข้อมูลอะไรออกมาเนี่ยมันก็ คนก็ เอ๊ะมันยังไงกันแน่ไม่น่าเชื่อถือมั่งบางอะไรมั่งอะไรเงี้ยอันนี้คือการดิสเครดิตตั้งแต่ตอนนั้นมีครับมีบางคนเชื่อว่าศาลตัดสินแล้ว ดี เอส ไอ รื้อไม่ได้ มีครับบางคนเชื่อว่าศาลตัดสิน ก็รื้อไม่ได้ครับคุณสมพงษ์ คุณสมพงษ์รื้อไม่ได้ครับ รื้อไม่ได้ครับยอมรับครับคดีประมาทรื้อไม่ได้ครับและ ดี เอส ไอ ก็ไม่ได้รื้อคดีประมาทครับ ดี เอส ไอ ไม่ได้รื้อคดีแต่ ดี เอส ไอ เขาทำคดีใหม่ มันคนละเรื่องกันคำว่ารื้อก็คือต้องไปรื้อคดีประมาท ดี เอส ไอ ไม่ได้รื้อคดีประมาท ดี เอส ไอ ไม่ได้สืบคดีประมาทแต่ ดี เอส ไอ กำลังสืบสวนในว่าเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมคนละเรื่องกันนะต้องทำความเข้าใจตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเมื่อสามปีที่แล้วถูกต้องไหมฮะหลังจากที่บังแจ็คมาหลังจากนั้นหลังจากนั้นบังแจ็คก็หายไปและนะครับหลังจากที่ นะหลังจากที่อะไรครับหลังจากที่ อ่าทางทีมคุณอัดเนี่ยไปพบกับทีมงานบ้านพระอาทิตย์แล้วพอมีข่าวออกมาโอ้เริ่มเริ่มเต้นเริ่มดิ้นเริ่มอะไรแล้วพอมีข่าวออกมาว่าคุณหมอธวัชชัยติดต่อกับบางแจ๊กโอ้โหก็เริ่มเริ่มอะไรครับเริ่มขบวนการดิสเครดิตต่อดิสเครดิตต่อดิสเครดิตต่อจนนะครับคุณหมอธวัชชัยเนี่ย เดินทางพบบังแจ๊กโดยไม่มีการบอกนะโดยไม่มีการบอกโดยไม่มีการพอไปรู้ตัวทีอ่ะถึงบางแจ๊กแล้ว อ่ะอาจารย์มันเทพก็เลยเอาคลิปอันเนี้ยออกมาบอกว่าคลิปอันเนี้ยมีการกู้มาได้จากจาก อ่าคลาวไอคลาว แต่ไม่ได้ยืนยันนะว่าขึ้นไปยังไงนะยืนยันไม่ยืนยันว่าอยู่ยังไงแต่บางแจ๊กเป็นคนกู้กลับมาก็จึงมี คนคนนี้ออกมาคนคนนี้ออกมาบอกคลิปนี้เป็นของเขาอย่างงู้นอย่างนี้นะโอ้โหถ่ายเองอย่างงู้นอย่างนี้ทีแรกก็บอกว่าถ่ายเองจากจากโทรศัพท์มือถือถ่ายเองจากโทรศัพท์มือถือของตัวเองเลยใช้ iPhone ถ่ายนะเขารุ่นนั้นรุ่นนี้โอ้โหออกมาบอกเลยว่าถ่ายจากโทรศัพท์มือถือแต่พอไปตรวจเช็คจากโทรศัพท์อ้าว บอกอ๋อไม่ได้ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือถ่ายจากนะครับอ่า แพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันนะอินสตาแกรมอ่า ถ่ายจากแพลตฟอร์มหรือหรือ อ่าอินสตาแกรมอ่าอันนั้นก็ยิ่งยิ่งหนักเลยครับเหตุผลเพราะอะไรผมบอกเลยครับว่าเพราะแบบนี้หรือเปล่าเพราะเขาบอกแบบนี้หรือเปล่า ดี เอส ไอ ถึงได้ตรวจสอบได้ง่ายเหตุผลเพราะอะไรครับถ้าคุณถ่ายจากอินสตาแกรม คุณก็ต้อง connect อ่าโทรศัพท์คุณก็ต้อง connect เสาสัญญาณ cell site location ของคุณต้องอยู่บริเวณนั้นคุณถึงจะถ่ายได้ถูกต้องไหมถ้าสมมติเราเนี่ย จะใช้แพลตฟอร์มต่างๆในการถ่าย ไม่ว่าจะเป็น Instagram เป็น Facebook เป็น YouTube เป็น TikTok อะไรก็แล้วแต่ถ่ายเนี่ย ถ้าเราจะใช้แพลตแพลตฟอร์มนั้นถ่ายเราต้อง connect อินเทอร์เน็ต connect สัญญาณ สวัสดีครับคุณเอกสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับคุณกนิกาเราต้อง connect สัญญาณซึ่งมันตรวจสอบได้ง่ายมากเลยแบบนี้ก็คืออ่ะหนึ่งคุณก็ต้องบอกว่า คุณใช้เบอร์โทรศัพท์อะไร อ่า และเวลานั้น คุณอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เบอร์นี้โทรศัพท์คุณมีการ connect เสาสัญญาณตรงนั้นหรือเปล่า cell site location คุณอยู่บริเวณนั้นหรือเปล่าณเวลานั้น ถ้าเกิดไม่อยู่ก็เท่ากับคุณไม่ได้ถ่าย ไม่ต้องไปตรวจสอบเลยว่าจริงหรือไม่จริงถ้าไม่อยู่ก็เท่ากับคุณไม่ได้ถ่ายเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะคุณบอกว่าคุณใช้ อ่าแอป Instagram ถ่ายเป็น story เพราะฉะนั้นเช็คแค่นี้ก็รู้แล้ว นะครับถ้าคุณไม่อยู่บริเวณนั้นแสดงว่าคุณไม่ได้ถ่าย คลิปนั้นคุณก็ไม่ได้ถ่ายก็แค่นั้นเช็คแค่นี้เองง่ายๆ นะเช็คง่ายๆแค่นี้เองเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่า ตัวละครตัวนี้ออกมาเนี่ยนะครับหนึ่ง จำได้เปล่าหลังจากที่มีการออกมาหลังจากที่คุณหมอธวัชชัยไปหาไปหาบางแจ๊กหลังจากที่อาจารย์มันเทพเอาออกมาโอ้นะครับนักข่าวนะครับก็มีอยู่สอง อ่าสองฝ่ายอีกฝ่ายนึงก็ทำข่าวแต่อลิสอย่างเดียวเห็นป่ะอ๋อไปสัมภาษณ์อาริสไปตามหาอาริสจงงงอย่างนี้อนุฝั่งนี้ก็มาเรื่องของบ้านพระอาทิตย์นะครับคนที่มาที่ ดี เอส ไอ ข้อมูลต่างๆสองฝั่งนะสองฝั่ง ยึดพื้นที่หน้าสื่อกันนะครับอันนี้คือ จากที่ผมวิเคราะห์นะอ่าจากจากที่ผมวิเคราะห์นะ เช็คง่ายเลยค่ะสมัยนี้สวัสดีคุณเอกสวัสดีครับอ่า สวัสดีจากเนเธอร์แลนด์ค่ะคุณเอกสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงป้าสารดีอ่าโอเคนะครับก็สวัสดีอ่าก็ผมถึงได้บอกไงว่าสมัยเนี้ย มันเช็คได้อยู่แล้วเพราะว่า cell site location เนี่ยนะครับ มันสามารถพิสูจน์ได้และยิ่งถ้าเกิดว่าคุณนะครับ บอกว่าใช้แพลตฟอร์มในการถ่ายเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณจะใช้แพลตฟอร์มถ่ายแล้วคุณจะไม่ connect เสาสัญญาณแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยตอนนั้นปิดปิดปิดสัญญาณแล้วใช้โทรศัพท์ถ่ายอย่างเดียวอ่ะโอเคมันก็ไปเช็คในโทรศัพท์ว่ามีการถ่ายหรือเปล่าอันนั้นได้คุณอ้างได้แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณใช้ อ่า ถ่ายผ่านแพลตฟอร์มคุณต้อง connect สัญญาณอย่างเดียวมันถึงจะถ่ายผ่านแพลตฟอร์มได้ถ้าคุณไม่ connect สัญญาณมันจะถ่ายผ่านแพลตฟอร์มได้ยังไง หลักการง่ายๆหลักการชิวๆ คดีนี้จะติดคุกกันประมาณกี่คนครับเนี่ยพี่เอก อาถามว่าติดคุกกันกี่คนผมคงให้คำตอบแบบเป๊ะๆไม่ได้แต่ผมว่ามากกว่าสองร้อยคนแน่นอน นะครับผมคงให้คำตอบไม่ได้แต่ผมวิเคราะห์ว่ามากกว่าสองร้อยคนแน่นอนครับให้คำตอบเป๊ะๆไม่ได้เพราะผมเป็นคนผมเป็นประชาชนผมไม่สามารถไปตัดสินว่าไอ้คนนั้นผิดคนนี้ผิดคนนี้ผิดคนนี้ผิดผมไม่สามารถตัดสินได้นะครับคนที่จะกล่าวหาว่าใครทำผิดหรือไม่ทำผิดก็คือ ดี เอส ไอ แต่ส่วนผมผมวิเคราะห์ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามข้อมูลที่เกิดขึ้นตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามข้อมูลต่างๆว่าเอ๊ะเหตุการณ์แบบนี้มันปกติไหมเหตุการณ์แบบนี้มันมีพิรุธไหมเหตุการณ์นี้มีข้อสงสัยไหมอันนี้คือสิ่งที่ผมทำ ฝั่งโน้นคงคิดไม่ถึงนะครับทุกคนที่ตามหาความจริงทำคดีย้อนสอนกลับนะครับโคตรสะใจครับพี่เอกปลายทางก็คือความผิดนะครับของกลุ่มเดียวแต่คดีมาคนละทางฉลาดและสุดยอดมากครับอ่าใช่ครับคุณปอทาสแมวนั่นแหละครับผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้เราติดตามไปอย่างเงี้ยไปสวัสดีค่ะคุณเอกติดตามความคืบหน้าของเรื่องนี้ตลอดค่ะติดตามตลอดครับย้ำครับอย่างที่ผมบอกว่าช่องผมเนี่ยนะครับอัปเดตสถานการณ์ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้างแต่หลักๆคุยเรื่องนี้อย่างเดียวอัปเดตเรื่องนี้อย่างเดียวพูดเรื่องนี้อย่างเดียวนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าทุกคนสามารถมีสิทธิ์ที่จะรับฟังได้ไม่รับฟังได้นะครับบางคนก็เข้ามาบอกกับผมว่าอุ้ยบอกได้แล้วว่าใครฆ่าน้องแตงโมมาคุยพูดมากอยู่ทำไมผมก็ต้องบอกว่าให้ผมรู้ว่าใครฆ่าผมก็พูดไม่ได้ จริงไหม ให้ผมรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าน้องกันตรงตรงน้องแตงโมผมก็พูดไม่ได้ผมก็บอกไม่ได้เหตุผลเพราะกฎหมายมันมีอยู่ไปศึกษากฎหมายดีๆ ฮะ และนะครับผมจะคุยมากมายคุยอะไรมันก็เรื่องของผมมันก็ช่องของผมคุณไม่อยากฟังคุณก็ไม่ต้องเข้ามาฟังก็แค่นั้นเอง นะ ก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเวลาที่ออกมาพูดเวลาที่ออกมาทำช่องต้องฉลาดด้วย นะไม่ใช่โง่อย่างเดียวเพราะโง่อย่างเดียวติดคุกนะผมบอกก่อน ตอนนี้ผมบอกเลยให้ผมรู้ว่าใครเป็นคนฆ่า ผมก็พูดไม่ได้ ผมก็ไปกล่าวหาเขาไม่ได้ ถูกต้องไหมเพราะอะไรครับเพราะคนที่จะกล่าวหาคนว่าฆ่าใครตาย กระทำความผิดคือเจ้าหน้าที่รัฐ ได้ข้อหาอั้งยี่ซ่องโจรเพิ่มด้วยไหมเนี่ยคนเป็นร้อยเลยที่เกี่ยวข้องอ่าผมคิดว่าน่าจะเป็นหาข้อหาสมรู้ร่วมคิดครับแต่อั้งยี่ซ่องโจร น่าจะต้องดูหลักฐานก่อนครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับอยู่ที่หลักฐานทั้งหมดนะครับอยู่ที่ ดี เอส ไอ เขารวบรวมหลักฐานว่าหลักฐานอันเนี้ย ผิดในข้อหาไหนผิดในมาตราไหนและใครเป็นคนกระทำความผิดอันนี้ต้องอยู่ที่ ดี เอส ไอ ครับ